คำถามต่อไปเลยฮะถ้าย้อนกลับไปนะฮะนักสแตมจำได้ไหมครับว่า
ครับ
สมัยวัยรุ่นหรือสมัยก่อนหน้านั้นนะฮะกางเกงยีนตัวแรกของนักสแตมเนี่ย เป็นยังไงที่มาเป็นยังไงหรือใส่มีเหตุการณ์อะไรในการได้เลือกซื้อเลือกใช้
สมัยนั้นก็ไปตามกระแสแฟชั่นนะครับไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่าครับ
ครับผม จ้ะ ไม่ทัน
Alien Workshop
มันเป็นยังไงอะฮะ
กางเกงที่ใหญ่มาก
พยักหน้ากันพยักหน้ากัน
สมัยที่
เออ
จำได้เป็นสมัยประมาณ สมัยคุณไดจัดทีทอล์กอ่ะ
แล้วคุณจะมาสมัยฉันทำไม
โอ้โห โบราณอะทีวีขาวดำอะตอนนั้นอะ
เออสมัยนั้นใส่ Alien Workshop กันแล้วก็
ครับผม
เฮ้ยเป็นของแบรนด์คนอื่นปะเนี่ย
เออไม่ทันแล้วล่ะ
ไปแล้วช่างมัน
เออใช่
ก็เขาถามเราก็เลยตอบ
เออตอบไปอย่างนั้นอะ
ก็เลย ใส่ตามเพื่อนไม่มีอะไร
ทรงใหญ่ๆทรงโตๆงี้ที่หนีบปากกาตรงนี้ด้วยอีกอันใส่ไฟฉายได้
ใช่ นี่ก็เคยมาแล้ว
แหม พอๆกันประมาณนั้น
ขอโทษนะเราคงเด็กเกินไปที่จะจำได้จริงๆ
อะไรฮะ <laughs> ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ทีทอล์กทีทอล์ก
ประมาณนั้นยังใส่รุ่นแบบทรงลุงๆหน่อยอะไรอย่างงี้อืมจ้ะจ้ะ
ใช่ครับใช่
แล้วไงต่อแล้ววิวัฒนาการในการใส่กางเกงยีน
เออ
โลกเราก็แปลกนะกางเกงยีนก็เล็กลงเรื่อยๆนะ
ครับผม
ใช่
ก็จะกลายเป็นแบบ
ทุกอย่างอะโทรศัพท์มือถือก็จากใหญ่ไป
กางเกงที่พอดีเออ
เล็กลง
เล็กแล้วเล็กก็มาใหญ่
ถูกถูกก็มาใส่แบบพอดีตัวทรงสวยๆอะไรอย่างงี้สมัยวัยรุ่นขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
คุณสแตมคะคุณคิดว่าวิวัฒนาการของกางเกงยีนในอนาคตนะคะในประมาณ 5 ปี
จ้ะ
10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะพัฒนาไปทางด้านไหนคะ
อืม จะเป็นแบบไหนฮะ
ผมว่าทุกคนคงใส่ Wrangler กันหมดแล้วครับ
เออ ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้เนี่ย
นี่เป็นคำถามชงเลยนะเนี่ย
เออ ชงมาชงมาตบปั๊บปั๊บปั๊บเลย
เฮ้ยไปตรง
โอเคโอเคโอเค อ่ะ
อ้าว
อ่ะต่อ
ไม่ถามแล้วเหรอ
มีอีกไหมมีอีกไหม
อ้าวเหรอมี
หน้าตามาก
อ่ะประมาณนี้แหละประมาณนี้หมดแล้วหมดแล้วเพราะว่าเขารอ
หมดแล้ว
โอเค
ดูเมื่อกี้เราเกริ่นไว้แล้วฮะว่าเดี๋ยวมี PVC VTR
ค่ะ
MRT อะไรเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอฮะ
เออ อะไรนะ
อันนี้ทางนี้เชื่อมทางนี้เชื่อมอยู่
คือเมื่อกี้ เราพูดถึงว่าโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะมีพรีเซนเตอร์ brand ambassador หรือมีการ
ครับผม จ้า ครับผม ฮะ
collaborate อะไรระหว่างศิลปินเนี่ยนะคะ
จ้า ครับผม
ก็จะมีภาพยนตร์โฆษณาซึ่งโดยปกติเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะจองคิวกันล่วงหน้าจะมีการเซตสตูดิโออย่างดีเราจะมีการสร้างฉากนะ15 ล้าน
อ่า ลิโป้จัดไฟอะไรยุบยับไปหมดเลย
ไม่
ครับผม
เพราะว่างบเราให้เป็นค่าตัวคุณสแตม
นั่นไงโดนด้วยผมแล้ว
หมดไปกันอย่างนี้แล้วนะ
เออ
เราก็เลยตามไป
อ่ะแล้ว จ้า เออ
เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่า เราตามไปอะไรยังไงบ้าง
ก็คุยกันนะครับว่าคือผมว่า ถ้าถ่ายแล้วก็แบบน้อง ขวานิดนึง
Chin up chin down
สวยค่ะอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยชินไม่ค่อยชิน
อ่า ครับผมไม่มีนะ
ก็เออถ่ายแบบที่เราสบายใจกันทั้งสองฝ่ายก็ คือตอนนั้นจะไปทัวร์ต่างจังหวัด3จังหวัด4จังหวัด รัวอยู่แล้วนะครับก็เลย
เออ
ช่วงนี้แหละเป็นสล็อตที่
อืม
เหมาะและคือด้วยคอนเซ็ปต์ที่มันเป็นการเดินทางอยู่แล้วนะครับ
จ้า จ้า
ก็เลยไปถ่ายกันมีทั้งฉากขึ้นรถขึ้นเรือเล่นดนตรีซ้อมดนตรีเช็ค
ครับผม
sound check ขึ้นภูเขาอะไรเงี้ยก็คือ
อืม ครับ
ชีวิตที่เราใช้จริงๆนะครับมันจะได้
โออ๋อ
บ่งบอกถึงความเป็น Wrangler X Stamp
เหมือนไปถ่ายตอนแบบไปทัวร์คอนเสิร์ตจริงๆเหมือนเรียลิตี้กันอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ครับแล้วมันก็ตรงพอดีกับการค้นหาขอบเขตของตัวเองด้วย
นะฮะ คือไปเล่นคอนเสิร์ตปุ๊บยีนปุ๊บใส่มาไม่ซัก3 วันอันนี้เราก็ถ่ายมาหมดเลย
เฮ้ยแต่กางเกงยีนไม่ซักแล้วมันจะใส่สวย
มันจะสวยมันจะพอดีตัวไง
แต่อย่าดมอย่าดม
เราเคยไปอยู่ตรงนึงไม่ซัก
เออ
คนเยอะอ่ะไม่เป็นไรหรอก 3 ปีอะไร
ถอดไปแล้ว
3 ปีเหรอ
แล้วพอถอดออกมามันจะเป็นทรงมนุษย์อ่ะ
อะไร
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
นึกออกป่ะเวลาถอดออกมาแล้วอ่ะ
มันจะเป็น
มันจะเป็นรูปร่างของเราเลย
รูปร่างเข่ามา
ซกมกเนาะแต่ไดอาน่าก็ซกมกเหมือนกันเนาะ
ก็บกบกเอาไว้บ้างแล้วมันจะสวย
ใช่ครับ เราเอาเถอะ โอ้ตายตายตาย
เอาล่ะ
วันนี้เรามี VTR มาให้ดูกัน
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
และมี TVC มาให้ดูด้วยนะครับ
แล้วก็ MRT
เดี๋ยวเราเถิบมานิดนึงนะคะเดี๋ยวเราให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าภาพการเดินทางของคุณสแตมนะคะกับ
จ้า ครับผม
Wrangler X Stamp Collection ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะเชิญค่ะ
จ้า ครับผม ไหนอ่ะ